ทักทายสบายดีดอกเลิกเด้อ
ไปไหมนะ
เอฟ ซี
ไปไหม
ก็คือมื้อนี้มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้มาพ้อสี่ช่องนำกันเนาะรวมโตกันมื้อนี้ก็คือได้มายามไอ้
เอาหน่าไป <laughs>
บุญยุและก็เอื้อยบัวซ้อนเนาะพิเศษพิเศษก็คือมากับเจ๊ใหญ่ใจดี
ไปเลยจะสดมันกี่ไปก่อนนะ เออแม่บ้าน
ไปมึงเลย
ก็คือช่องแม่บ้านเมืองเพียงนั่นเองพี่น้อง
เอาโทรศัพท์ไปเขาไป
ไอ้ยุ
พี่ต้องเฮียนอันนี้
สบายดี
พี่ต้องเฮียนอันไทย
สบายดี
มีเฮมใส่
ของเมือง
มีเฮมใส่นะ
หาเมียมันว่า
<coughs> ใคร
เว้ยยันงูเว้ย
บ่ข่อยเอิ้นเราแล้วมีอาแฮมใส่นะ
อะไรก็
พี่น้องยังอีกช่องหนึ่งเนาะก็คือพิเศษพิเศษ
คอยซื้อตูน
ที่เราอะ
เนาะ
คอย
ก็คือ
เจ็บโอ้
เออ
ยไม่ได้หรอกหนาว
คอยซื้อตูนเหรออัน
ไปดีเดี๋ยวไฟซื้อหักกะลำ
<laughs> มีการเล่นมุกอีกได้พี่น้องมีการเล่นมุกอีกนะก็คือเอื้อยบัวซ้อนเนาะสาวบัวซ้อนเมืองเพียงเด้อ
แล้วก็สาวบ้านนาน้องฮง <laughs> คนสวย
โอ้ บาวบุญอยู่ Channel เนาะก็คือได้มาพ้อบาวบุญอยู่ Channel แล้วก็แม่บ้านเมืองเพียงแล้วน้องสอยขึ้นอ่าช่องให้เนาะก็คือขอ
มันเอ
อนุญาตมาไลฟ์ สดก็คือมาบุญบ้านของสาวบัวซ้อนเมืองเพียง
เนี่ยจุด
อะไรขออนุญาตกินเหล้ากินเบียร์เด้อ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้บุญบ้าน บุญบ้านนาน้องหุ่งบุญเดือนสามบุญข้าวเปลือกข้าวสารบุญหารายได้พี่น้อง
ไปไป สอนนั่นแหละนะ เอาโซ่มันไปกินเบียร์มันหรอกว่ะซุ
เรามาเยี่ยมมายามอัน
พี่น้อง
คือว่าเมาไว้
เขามาไก่แม่บ้านเมืองเพียงหน่อยหนึ่งเขากระดำ
วะ
Channel
คอมเมนต์เลย
อันนี้คือบุญโญ
ทำไม
Channel แต่ว่าไปคอมเมนต์อยู่นะนี่เนาะ
อ่ะ
กินเบียร์
เริ่มเมาเริ่มม่วนพี่น้อง
ก็คือ
พอแล้วบ่ยินแล้วก็ได้
จิบๆหน่อยหนึ่งเนาะ
เราเมาละ
พอแล้วบ่ต้องยินแล้วดอก
เอาเอาเจ้าไปใส่
ก็คือเป็นบุญบานเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเนาะบุญบานก็คือจะมีซุมแซวกันหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาเอาเอามานั่งกันภาษาทำนั่งพี่
โดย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 
นั่งพี่มา คลิปนี้ในยิน
โอ้แม่
โดย
เบียร์มัน
บ้านเมืองเพียงนี่รู้สึกว่าจับขวดเองหมดเลย <laughs> ผู้บ่าววินเดียว
เออ <laughs> บาบินเดียว
เอ อผู้บ่าววินเดียว
อ่า
ขาดหายไปหลายเติมเนาะเจ้าเนาะ
ก็ขอพระคุณในไลน์เด้อที่ติดตามน้องสอยเนาะก็คือมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังมาอยู่นำน้องสอยเนาะขอมกขอบใจในไลน์เด้อ
บ่ขี่ไปเห็น ยาง หลังไปสิ ยางไปเอา
เนี่ย
เอ็ม
ซูมมานั่นไหม
เบิ่ง
กดหัวใจรัวๆเลยเป็นเดียว
เบิ่งน้ำเดบึดเดียวเบิ่งบาทเดียวเบิ่งละเสีย
ไม่หน่อย
เบิ่งบาทเดียวก็
มาเด้อมาม่วนเด้อไอ้วินเดียวเด้อกินเบียร์บ่ซั่นก็น้องสิกินเผื่อเพราะว่าอยู่ไกลนะ
ผมไม่หูนะฮะของอันตัวได้ดี
เอาทางหลังดูข้างหลัง
สมัยเลือกโยกมาแต่แฮม
เอาเฮาเด้
เอาทางหลังเลย
เฝ้ากินเฝ้าเมาเฝ้าไปเต้นเหือ
อ่ะเปล่าเปล่ายังอีก
สบายดีสามสิบท่าน
จังซี่เด้อพี่น้อง
เอาไปเลยเด็กใหญ่เด็ก
อยากไปบ่
เขาเจ้าว่าเราเบียร์เนี่ยเนาะอยากกินให้ยินเอา อยากเมาให้ยินเอง
นี่ เอาสูตรไปเด้อ
เราต้อง ถือสูตรนี้มา
เอาสูตรเอื้อยข้อยไปเด้อ สูตรนี้หั้นรับรองโลดเมื่อฮอดบ่เมื่อบ่ฮอดเรือนสูตรนี้ค่ะ
อยู่กับกองเลยดีขนาดน้องสวย
มันขีดหีไปสิบ่ะไปเงี้ยไหนเจ๊มันสิบ่ะ
แม่นบ่ มีกันยิ้มอีก
จะเบิ่งได้จะไหนมันคอมเมนต์
มันมีมันมีเด้งขึ้น
เนี่ยมันก็ออกมา
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
มาเยอะ
โอ้
มันจะขึ้นมาว่ะ
แต่แบบอืม
อันเอาเอาตูดเอามืออัน
แต่ว่าบ่มีคน
ไปเลยไปฟันยัน
ข้างมันนะเอามือมือ
หกคน
บ่บ่เอามืออันเคี้ยเบิ้ง
ยางไปขันไปทำไม
เคลียร์ขึ้นไปวะ
เออรูปเบิ้งกับเห็น
เห็นเก่ามี
ยังยัง
หน้าจอ
หนุน
ยังบ่ทันได้คอมเมนต์
เห็นแต่ไอ้วินเดียว
ยางไปขันไปทำไม
บ่
บ่รูปลงบ่
แล้วมีคนเบิ่งจากคนยัง
ยังบ่ทันได้คอมเมนต์คอมเมนต์
แน่
เออดูลงเห็นเด้
ข้างกับบอกไปเพื่อนนี่
อิหยังเกาะไอ้วินเดียวเขียนว่าจั่งใดเกาะ
สมัยเลอะ
มีคนเบิ่ง
โยมมาแต่แฮม
สามร้อยไปว่ะ
ทำไมเลอะ
ยงสด
เลอะนี่อ่าซาพี่น้อง
เอาเงี้ยเอามันบอก
เอออยากกินยินเอาอย่างมายินเองค่ะ
ไรสุดใหม่อีกแล้ว
ฮูละนั่นเลยบอกฮูละแก้วเลยบอก
เออจัดไปค่ะ
จัดไป
ค่อยรู้สึกว่าค่อยได้กำไรตลอดนะ
น้องบอกเลยเด้อ
เพราะว่า
น้องคอบายบายอันนี้
เป็นยังคือว่าได้กำไรตลอดตัวเองตัวเองเบิดแล้วเขาจะมายินให้ตลอดนี่น้องบอกกับลินพันกันเลย
เกิดคนนี้เจอรู้สึกว่าได้ขวดไปเติบได้ขวดไปเติบ
ฮิตนั่งเลยฮิต
โอ้ยขอบใจหัวใจครูหนึ่งได้ไอ้วินเดียว
บอกไปเลยบอกไปเลยเอ็ม
นะกินโซ่
นั่นเลยนั่นนั่นเลย
ขออนุญาตแบบลบน้อยนึงเนาะก็คือว่าเฮาอายอะนะ <laughs> รู้สึกแบบเป็นกะปีน้อยนึง
กองกับคืนผ้าหนองซอยอีกนิดนึงเลยเออ
แบบว่าอยากลบในอยนึงเพราะว่าตัวด
ประมาณสามพันไป
ได้ยินเสียงบ่อันน่ะเขาเจ้าเซฟเด้อบินเดียวบ่ได้พบได้เจอกันโดนแล้ววุ่นเนาะช่วงนี้เนาะแล้วก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ไลฟ์สดเด้
วันนี้
แต่ว่า
เด็กหน่อย
สามารถเข้าไปติดตามได้สามารถเข้าไปนะคอมเมนต์ได้
นั่นน่ะ
ลงส่ง ยูทูบคือเก่าเด้อต่างแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดคือเก่าเนาะ
ำสภาพแบบออกจากสวนมันเด้อ <laughs> สภาพจากสวนมันแล้วก็แปลงร่างน้อยนึงคือนี่
จำน้ำแข็ง
เอฟ ซี ขาประจ
เอฟ ซีค่ะประจำมาแล้วค่ะบ่ว่าแบตสำรองกับเบิดมันได้แน่นี่เด้ออุ้ยกระเทะบ่นี่
สากสมัครสั่งมาบอกสั่งมาสั่ง
ำช่วงนี้เขาเน้นเน้นอันนั้นนี่เนาะขอให้เมื่อกี้เด้อศูนย์คน <laughs> ขอให้เมื่อกี้เน็ตหลุดจ้ะ
แล้วมันก็กล้ามาเลย
อืม
โอ้ยดูมันเป็นลูกเกือบบ่ได้มา
เขาบ่
กูแหละตัวลงตัวตัวลงเขาหัว
นี่มือไปบุญหน้าตาเห็นนี่มันเสื้อจะดำวันนี้ลงเกิมเข้ามา
คนละสีนะเกิ
บอกจะมาเขาลงเขาอายเลยอายไปลงเขาก็มูแหละมา
เจ้าหลงของเขาอะไรอย่าง
เงื้อกูยังว่าคนละอันกัน
เอาวันนี้คือว่าเป็นครูเดียวอยู่ก่อน
เออบ่แม่นลูกอยากเข้าเรื่องนี้
เออมาเนี่ยมาคนไหนเตยเรามาเบิ้งเราคนละอันกันแล้ว
ไฟ
อ่ะเอ็มเอ็มเอ็ม
นี่นี่นี่สีบัวนำไปเสียบไหม
สีบัวสีบัวเข้าใจไหมสีบัวไม่ใช่สีเหลือง
เอาดิจอกเขาเนี่ย
ไปไปเถอะดิมานะชู
ไปก็ไปสวะ
ไปก่อนไปไปจองโต๊ะหาไป
จองแล้วนะเขาจะจองแล้ว
ไปกันละ มากินข้าวกินน้ำก่อน
เอาเซียวจะไปห้อง
มันเมาหน่อยนึง
อยู่อยู่ทางน้ำตรงกลางนี่
ไปซักพ่อเด็
เซียวจะ
เขาจองโต๊ะให้
เอายกจองนั่นก่อนจะไปรีนู่นหาแล้วอันจะไปหาดู
ไปจองหาแล้วหาตัวดูไป
เอาใส่แป้งนะ
เออใช่เออ
หนึ่งคนที่เข้ามาคือไอ้บุญยูสแนลอ่ะ
อุ้ยจะมาว่าแบบบอก
คือบ่ซักโทรศัพท์เลยคันแบตเบิดนะภาษาเขาว่าแบงมัน
ข่อยบ่ฮู้ว่าสิได้ไปนะมื้อนี้ค่ะ
ยาก
เพลงแล้ว
คงไปฮอดสวนเอื้อยข่อยสวนข่อยก็
เนาะคือบ่ซักโทรศัพท์เลยสั่นคันแบตเบิดนะ
อันนี้หอได้หรอผมเนาะ
บ่อยากอาศัยให้มันได้อัน
ของไง หมอน่ะ
เออ
ของ
หอหมอ
พอแล้วพอแล้วพอได้กินอยู่เนี่ย
iPhone นี่
ซ้อน
หาวแล้วได้
เขาจะสิไปจากบ้าน
หาวแล้วได้สิเด้
ว่าสิ
บ้านไปเด็ก
เอาไป
ว่าสิเธอจะว่ายังไง
เล่น มึงนี่
ไป
ตู้เนาะเอ็มไปใส่ยาก่อนเนาะ
เอาบวงให้ลูกเลยเอาบวงให้ลูกเลยบวงกล้วยเลยฮะเอาบวงให้มัน
ไปหันกับเสือเสียมันนี่ก็เกิดเสีย
มันก็เกือบเสีย
นี่
อืมหายใส่
งางไป
เมื่อคืนนี้ว่าจิตไทยเอาเมื่อนี้หมดเพลงก่อน
พี่โกบนบ่
ไปต่อคนตามมา
พวกลิ้นยางเลย
นี่ขนาดมันไปต่อคนตามมาเลยได้ดิ
อีนรก เอามาเสนอ
กำลังนะ
ใช้คำมันก่อน
เนี่ย
เอาลงซะเอ็ม
บางนี้ตลก
แกะออกซะ
อืมตัด
มันเข่งนะ
โอเคเลยเอา
ตัด
เฮ็ด
อ้าแจง
เอา
ใช่เลยเนี่ย
คักแจงแน่แท้
แกะออกรถ
มันนี่ต้องไปกันเลยเนาะ
มันเข่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
ระวัง
ว่า
อายุ
ไปตัดอยู่มันเอาข้างหน้าหักขึ้นมัน
คือว่าแจงคักแท้
อืม
แจงคักนะ
ใส่หมวกเอาหรอ
เดี๋ยวไปไหม
อ๋อโถ่
ใส่หมวก เออลูกคน
ของลอยเนาะ
ผมมาจนมาได้จิกขนาดผมผู้หญิงยังจิกบ่ได้
เรื่องเมื่อคืนนี้นะ
เขาเห็น
เอาเลยว่า
เอ็มยังเล้งแหะ
เอาเอ้ยยกเด้อไอ้ไอ้บ่ดูยก
กินบ่ได้แล้วก็โยนใส่หัน
เอาเชื้อมาดูเลย
โอ้เอื้อยคนนี้หล่ออีดีเนาะอีตำนำกับบ่ทันเด้เอื้อยคนนี้
น้องพญาบ่ได้มาดูมั้ย
เพลงตั้งเด็กไง
มันหนาวเอ็มเอาเสือพร้อม
อืม เอาจริงได้นี่
โอ้เจ้าสิกินลูกอันนี้บ่เนาะได้บ่
เฮ็ดก็นั่นน่ะ
โอ้ยบางวันมวนอันนั้นว่าภาพนี่งามเจ้า
เอาลงแล้ววะ
เอาเอา
ว่ายันยันแข่งมันสิโอ้
เป็นไรเลย
แต่ดำ
แม่นบ่
เอามาใส่นี่
เราก็จะเอาลงนะ
ซอสไว้
บอดซอส
คือจะแม่นในวินเดียวแล้วผู้เดียวอยู่นี่
กินรถกินรถ
เขายังไม่ได้ลง เฟซบุ๊ก
ไปเหี่ยว
เอาลง เฟซบุ๊กเขาเบิ่งก่อนเนาะ
เอาลงเด้อ
อืม
เสื้อ
แจ้งดี
มันจะลงใครลง
เห็นคุยบ่เห็นคุยเต้นบ่มันก็เนี่ย
เห็นน่ะ
แน่แน่
เห็นไหมเนี่ย
เอาอะไรถิ่ม
อยากเห็นจบ
มั่วนะ
ไว้แล้วจะคนเขาเบิ่งเนาะ
หืม
เอาอะไรถิ่มไว้เนาะ
เป็นไง
ยกเรือเด้อ
โอ้บาบองคอยจอนะกินรถ
ฉันหมดแล้วค่ะ
บางบางซวยบางซวยไล่ไล่ทมิตคนเบิ่งสองคนนะคะถิ่มไว้คนเบิ่ง
อืม
สี่สิบปลาย
ก็เบิ่งนั่นแล้ว
เล่งให้ อี เอ็ม นะ ฮะ อี เอ็ม หรือว่า ไอ เอ็ม ก็
อีเนี่ย
ตอนนั้นเขาจะอัพลงเด้อวิดีโอตัวเมื่อกี้เด้อ
อี ไป
อี เอ็ม
ตก
โฆษณาเขากันนะ
มึงจะไปหมูไปน่ะ
ก็คือขออนุญาตไปม่วนกันเนาะ เอฟ ซี เนาะก็คือเจอกันคลิปหน้าเด้อก็คือตอนนี้มาไลฟ์สดให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเฮาไปทางไหนอาจจะเสียงดังได้เนาะก็คือขออนุญาตเอาบัดสิขออนุญาตแล้วได้มีการเข้ามา <laughs> เข้ามาแล้วก็ออกไม่เป็นไรอายุว่ะไปรักเขาอ่ะ <laughs> เรื่องอายุ
บุญบาน บัวซ้อน
บ่แม่นเนาะ
ซอย
บุญบานนั้นเนาะ
มองเลยสดหาเนี่ยเขาจะไปเหี่ยวป่ะเลย
อุ้ยบ่แม่นเด้โอ้สวัสดีสวัสดีผู้บ่าววัดภูสะเดา
บุญบานผ้า
คุณน่ะ
<laughs> แม่บ้านเมืองเพียงผู้บ่าววัดภูสะเดาสบายดี
เขาใส่ชุดปิงซีของเพลงอยู่ล่ะ
เฮ็ดอันนี้ก็
อันนี้คือสองแม่บ้านเมืองเพียงเนาะฝากกดติดตามเพิ่นเด้อก็คือเอื้อยใหญ่ใจดีเนาะเจใหญ่ใจดีแล้วก็บ่าวบุญอยู่ Channel
เขาได้มาอาบน้ำอยู่นี่นะเอ็ม
เดี๋ยวค่อยที่
แล้วก็สาวบัวซ้อนเมืองเพียงแต่ว่าเพิ่นยังเย็นเบียร์อยู่
อยู่นี่นะเขาอาบน้ำเลย
ที่มีคนแชร์ไลฟ์บ่วิดีโอตัวเมื่อกี้
เอ็มบอย
นายู
พันพันคน
แม่
เอาเตียนอยู่อ่ะจอกเดียวตั้งแต่มาผู้
โอ้ยมา
ซักแห้งไอ้อยู่กับซักแห้ง
มาบ่จักจอกมากเลย
เขาไปเล่นของ
หาวเป็นหาวด้วยเนาะ
จุ่ม
มีจุ่มเนี่ย
จุบชี
อยู่จุ่มเอาเออซอย
ยกก็จะจุ่ม
บอกกินน้ำกันก็ได้
บ่บ่ได้แล้วคอยจุกมังกีดคอยปั่นเขาใส่ยังไงเลยมามาที่ก่อนสิหูดสิบมา
จักเกาไอ้หันนาง
เอาเขาก็จอกเก่ากันไอ้อยู่เบิด
เอ้ยก็ได้มานี่นะ
ก็ว่าไม่กับเก่าเอาเขาบ่ตำสับจอกต
ยกก่อนจอกต้นนะยกก่อนเอาจอกมาอย่างนี้
เนาะพี่น้อง
ำร้อยเขาว่า
ได้ว่าสัญญาเออได้ว่า
โอ้มีการจอกใหม่จอกเก่าเขาบ่ตำนำอีกเนาะ
ค่อยก็ขึ้นคิดเดียว
ยินแล้วเนาะ
รักเก่าเลย
อืม
บัดเดียน
รักเก่าแหละขึ้นคิดเดียว
บ่ได้ยินไอ้อยู่ว่าว่าเท่าไหร่ก็
ตามซ้อนนี่ซอยนี่
ว่าใจก็
ตามซ้อนก่อนจอกเบี้ยน่ะกินจักเทื่อ
สามซ้อน
เอฟซี
เจ้ากับข่อยคือกันแหนะทักทายสบายดีบาววินเดียวคือเก่าเนาะ <laughs> ก็คือว่าเมื่อกี้นี้เน็ตดุดอายเอ้ยขออภัยได้เนาะก็คือส่วนนี้ส่วนนี้แบบว่าเจ้าเจ้าของเน็ตก็อึกอักอึกอัก
ขาดด้นเลยนะขาดเส้น
เสียงหัว
ขาดเส้นด้น
โอ้โอ้ละนะโอ้โอ้ละนะลืม
อืม
หมดสิบ
ใจเย็นเด้อว่าว่าวัดผู้สะเหลาเด้อ
สิบ
มื้อแดงขอไปเอาอันผู้บ่าวนาหารกันเด้อนี่สิเข้าเวทีเอาเขาจะจองคือเป็นไรสิ
โอ้สามลังแล้ว
นะไปนั่ง
อันยัง
ไลฟ์สดลงไฟยังมือกันเลยทำใจ
เอาดีเอาดีบ่ได้ว่าเด้มาตีมาทางไหนมายกเด้อทางไหนเด้อ
ตั้งรักอันเห็นว่ากันเห็นอยู่ปักซี่มานะ
ตั้งรักว่ะตั้งรักว่ะไปตีซะ
ตัวว่าว่าเลขอันแปดร้อยล้านดอกพอมันเอาไป
แล้วมันมาให้มันเหือไปเหือมา
ซาเนี่ยจะภาษากัน
มันไปแล้วนะ
แล้วมันมาให้มัน
โซกไปแล้วนะ
มันเป็น
นี่น่ะลิ้นอยู่นี่น่ะ
เยิบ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 อยู่
นี่น่ะมันลิ้นนี่น่ะ
ดินโทรศัพท์อยู่
กะว่ามันก็เดิน
มัน แล้วไป
นี่มานี่แล้วมันก็เดินกลับไปเมื่อกี้นะ
ไปแล้วมันนี้มา
อ้าย
คันจะไปกาเอารถนั้นหันไปแล้วต้องให้ผู้
สิยุ่มยุ่มเลยเดี๋ยวมึงตาเราตาเราเด้อ
ไปก็ไปใช่
ไปบ่ได้ตาเนี่ยแต่มันนอนมันนอน
มึงเบิ่งดีๆไหลรถ
ของยาย
บ่ต้องเอาไป
ตาเป็นของยาย
ไปแล้วเขาหลักเลย
ย่างไปก่อน
ล็อกไปเลย
จืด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 
เจ้าโมงว่าขับปิดลำบก
ยังไปเนี่ยดีแล้วเมามา
โอ้เต็มที่วันนี้
คืนนี่ทุกคนยังสามโมง
สิบสองหนึ่ง
จนว่าเขาล้า
เอาแล้วผ่าใบเอาสีขาวเบิ่งดีๆเด้อมาจอดแจงสีหยัง
ลมไปว่าสามโมงเก่งอ่ะ
เบิ่งเกิบเขาได้ไอ้สอนบ่เห็น
เอาน้ำบอก
รอกินเบียร์อยู่
กินน้ำมาก่อน
คอยนี้ก่อนเนาะเฮานี้ทำการเนาะ
ย่างมาดิ
สามโมง
ยังไม่ได้
กินน้ำ
แต่อยู่ได้สดเท่าไรก็ถามบะเบียสามแสนหาฝาโทฝาโทสิเนี่ยนะ
สามเจ็ดห้า เอากินเมาๆแล้วก็เข้าไป <laughs> จึงบ่ได้ซื้อ
พ่อแม่วะ
โอ้ยเสียงหัวเสียงหัวแม่หวานเมืองเพียง
เขาขายเบียร์อยู่ในงานหันล่างหนึ่งสามแสนห้า
เออ
เนาะแต่ว่าของเฮา
ซื้ออยู่บ้านสาม
ขี้เมามักมวน
สามเจ็ดสาม
จือจามแทนจามน้ำแข็งจือเอง
เจ้าแข็งซื้อเอง
พวกเราเป็นขี้เมามักมวนเนาะก็เลยว่า
น้ำแข็งจือเอง
กินอยู่
ขี่มาบอกมันสายตู้
เออเฮากินเมาเมาแล้วเขาจะเข้าไปเพราะว่าไปหุ่นเฮาก็ไม่ได้ซื้อเบียร์น้อยประมาณนั้นพี่น้อง
อย่าซื้ออย่าลืมเก็บไปใส่สูตรเด้อเออบ่แม่นเอาสูตรไปใส่นะ ก็คือเจะหน่อยน้องสอยไปไลฟ์อยู่งานอีกบาทหนึงเนาะก็คือเจอกันใหม่เด้อตอนนี้แบตน้องสอยก็คือรู้สึกว่าสิออนแอร์ได้เติม ทักทายสบายดีเนาะขอเบิร์ดเอ่อขอพระคุณเบิร์ดสุขุมสุคนทั้งในแดนนอกเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย เจ๊บ๊ายบายแน่ เจ๊ขอก็กินยังไงบ่บายบายเด้อพุ่นน่ะ
บ๊ายบายจ้า
ยังไม่ใช่ยังก่อนละเจ็ดบ่
ของข่อยว่ารักเก่าอัน